ชาร์จ1 2ต่อมา
ลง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 
เอาเสียงลงเอาเสียงลงให้หมดเลย ไปอยู่ตรงนั้นหรอก ไปอยู่ตรงนั้น ยืนเช็ดตัว ทางหัวหน้าเดินทางหัวหน้ากองมานี่ได้เลยครับ
โดยทางกรมการปกครองนะครับได้
น้องคนนี้
มอบหมายสายลับเพื่อที่มาทำการสืบสวนนะครับพบว่าร้านดังกล่าวเนี่ยได้มีการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีรูปแบบเป็นการจัดร้องเพลงโดยมีการยินยอมหรือปล่อยปละละเลย
ยืนฟังกับเขาคนนี้มานั่ง อาการเอาคนหนึ่งไปดูเคลียร์ความปลอดภัยข้างบน
ให้พนักงาน ได้ร้อง กับลูกค้ารวมถึงนั่งกับลูกค้านะครับ กรณีดังกล่าวนี้นะครับถือเป็นการตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติสถานบริการ 2509
แป้งไล่ไหมไล่ใบนี้
นะครับ 1K คือ 9295663 นะครับ
เราดูให้เขาดูให้เขาดูตรงไหม
ตรงนะครับตรงกับใบที่1นะครับ
ตรงไหม ตรงแล้วเซ็นเลย
ครับ เดี๋ยว
เอาเงินมาวางไว้นี่ ตรวจทีละใบ เอาเซ็นเอาเทียบเลยเอาเทียบเลย
นั่น นะครับตรง
ดูนะครับตรงกันไหมครับ
กันใบที่ 2นะครับ
ตรงกันเซ็นเลยครับ ต่อไป ดูตรงนี้ 7261แจ้งข้อหา การประกอบนี่เลย อยู่นี่
สำหรับนี้นะครับท่านก็จะมีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ครับถ้อยคำของท่านอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลนะครับรวมถึงท่าน มีสิทธิ์ที่จะปรึกษากับทนายความหรือบุคคลซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็น
ตรวจสอบยืนดูกับเจ้าหน้าที่นะเดี๋ยวตรวจสอบตรงนี้ก่อน มีสมุดมีอะไรไหมอ๋อเดี๋ยวรอ ตรงนี้ปิดยังไงครับ
ขออนุญาตค่ะ
เปิดไว้เปิดไว้
ตรงนี้ผมถ่าย
อันนี้ถุงยางอนามัยนี่ที่
ก็จะดูแลแต่อย่างที่บอกเนาะสิ่งสำคัญเลยหนูต้องให้ข้อมูลที่แท้จริงนะคะหนูมีอะไรหนูบอก
ครบไหมครบเนาะ ครบเนาะ
เดี๋ยวเหลือกุญแจห้อง5 ชั้น 5 ชั้น
รูปแบบนี้เราพบเรื่องของการนำ เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ มาแสวงหาประโยชน์ทางเพศนะฮะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับซึ่งเราได้รับแจ้งจากทาง มูลนิธินะครับเอมมานูเอล หรือ IMF นะครับว่ามีเบาะแสว่าคาราโอเกะแห่งนี้นะครับมีการนำเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้ามาค้าประเวณีนะครับเราก็ได้ส่งสายลับลงพื้นที่นะฮะก็ปรากฏว่าเราพบว่ามีเด็กที่อายุ 15 ปี 2 คนนะครับแล้วก็เด็กอายุ 16 ปีอีก 1 คน นะฮะซึ่งเป็นเด็กสาว 2 คนนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็น สาวประเภท 2นะครับที่อายุ 16 นะครับ เราก็ปรากฏว่าเราพบว่าที่เนี่ยมีการให้เด็กเนี่ย สามารถที่จะออกไปแขกแล้วก็ทางร้านรับส่วนแบ่ง นะครับนี่มีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ข้อมูลหนึ่งคือเด็กให้ ข้อมูลกับสายลับนะครับว่าเด็กเนี่ยมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มีการติดหนี้ทางร้านนะครับเพื่อที่จะ ให้เอาเงินไปรักษาแม่นะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยเรียกอัตราดอกเบี้ยใน10%นะครับเท่าที่น้องบอกคือ10%ต่อวันนะคือเป็นอัตราดอกเบี้ยที่หนักมาก นะครับแล้วก็เด็กเนี่ยต้องจ่ายนะครับด้วยการค่าตัวเนี่ยอย่างค่าดริงค่าอะไรเนี่ยครับอย่างค่าดริงเนี่ยถูกหัก 80% ต่อวัน นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะซึ่งหลังจากนี้เราจะนำตัวเด็กเข้าสู่กระบวนการ กลไกส่งต่อระดับชาติหรือเราเรียกว่า NIM นะครับเพื่อที่จะคัดกรองแล้วก็คัดแยกโดยสหวิชาชีพนะครับเพื่อที่จะดูว่าเด็กเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือไม่นะครับซึ่งเบื้องต้นเราพบว่าเป็นแน่ๆละนะครับเพราะว่ามีการนำเด็กไปที่โรงแรมนะครับสามารถที่จะไปให้บริการทางเพศกับแขกได้นะครับแล้วก็เรากำลังขยายผลโรงแรมต่อว่าโรงแรมมีส่วนรู้เห็นไหมเพราะว่าเด็กไปเข้าโรงแรมแห่งนี้ประจำนะครับโดยเจ้าที่โรงแรมจะจด ชื่อเล่นกับเบอร์เด็กก็คือพูดจาคือรู้จักกันแน่นอนละนะฮะก็คือมีการ ให้เด็กมาที่นี่เท่านั้นนะครับที่โรงแรมนี้เท่านั้นเหมือนกับเขาดีลกันกับทางร้านนะครับทางสายลับลองถามดูว่าสามารถที่จะไปโรงแรมอื่นได้ไหมปรากฏว่าบอกว่าไม่ได้ต้องไปโรงแรมที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการขยายผลต่อนะครับทางตำรวจสน.บางเขนซึ่งวันนี้ร่วมกับ ชุดปฏิบัติการพิเศษของการปกครองนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจับกุมโรงแรมด้วยเพราะว่าเราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วทางโรงแรมเนี่ยไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมนะครับก็โดนข้อหานี้ละนะครับส่วนจะมีข้อหาสนับสนุนหรือรู้เห็นเรื่องการค้ามนุษย์หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับการสืบสวนส่วนขยายผลต่อไปนะครับ
เบื้องต้นเจ้าของร้านเขารับสารภาพว่าไง เจ้าของร้านเขารับสารภาพว่าไงบ้างไหม
เขาเบื้องต้นนะครับเขาก็รับว่าเป็นเจ้าของนะครับตอนนี้น่าจะจำนวนต่อหลักฐานแล้วนะครับเพราะว่ามี หมายเลขธนบัตรนะครับที่เรา เอาลงเป็นหลักฐานไว้เรียบร้อยนะครับก็ปรากฏว่าก็อยู่ในร้านนั่นแหละนะฮะที่ใช้ในการซื้อประเวณีเด็กแล้วก็ทางร้านได้รับส่วนแบ่งนะครับ
เขาเปิดแบบนี้มานานหรือยังครับที่มีการให้เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีหรือว่า 18 ปีเข้ามาให้บริการแบบนี้ครับ
ที่เราทราบเบื้องต้นนะฮะเด็กมาไม่นานมากเท่าไหร่ นะครับ เด็กมาจากต่างจังหวัดนะครับ ทั้งน่าจะทั้ง3คนเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ย2คนผู้หญิงเนี่ยเราทราบแล้วมาจากจังหวัดเดียวกัน นะครับส่วน เด็กข้ามเพศอีกคนเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าเขามาจากจังหวัดอะไรซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีการคัดแยก
การบริการพิเศษแบบนี้มีมานานหรือยังครับ
คือต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นค่านิยมที่ผิดนะฮะคาราโอเกะหลายแห่งนะครับที่พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงกฎหมายแล้วก็ แอบทำนะครับโดยที่ทางเจ้าที่ก็ยากที่จะมีการตรวจตรานะครับเนื่องจากว่าเวลามาตรวจเนี่ยเขาก็ให้บริการปกตินี่แหละนะฮะ ตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาตรวจเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นนะครับในขณะที่เขากำลังค้าประเวณีอยู่แน่นอนถ้าเจ้าที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะทำอะไร นะครับแต่ถ้าเจ้าที่ออกไปเมื่อไหร่นะครับอันนี้เขาก็เรียกว่าไงเขาก็แอบที่จะทำนะเพราะว่าได้ผลประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ
จากข้อมูลนะครับร้านนี้เนี่ยมีการเอาเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาให้บริการนานหรือยังครับเป็นเดือนไหมหรือว่าเป็นหลักปีไปเลยครับ
ก็ไม่ถึงปีแน่ๆครับเพราะว่าเด็กน่าจะมาไม่นานมากเท่าไหร่ครับเป็นหลักเดือนนั่นแหละ
ครับเด็กพวกนี้เขาประสานติดต่อจากใครเพื่อที่จะนำมา
นี่แหละฮะเรากำลังจะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองแล้วก็คัดแยกผู้เสียหายเราจะอยากทราบกระบวนการนำพาเด็กมาเนี่ยเป็นยังไง
ใช้บริการ นอกจากร้านนี้มีร้านอื่นเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
มีอีกร้านหนึ่งนะฮะซึ่งตัวเจ้าของร้านเนี้ยเป็นเจ้าของอีกร้านหนึ่งด้วยนะครับ แล้วหลังจากนี้เราอาจจะมีการ ขยายผลว่ามีการใช้บริการ ทางเพศกับเด็กหรือเปล่าเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่า มีข้าราชการเข้ามาใช้บริการด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไป
จากการเข้ามาตรวจค้นเนี่ยครับเราเชื่อว่าเด็กชุดนี้เนี่ยเป็นชุดแรกไหมครับหรือว่ามีชุดก่อนหน้านี้ที่อาจจะเคยเข้ามาให้บริการลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวน่าจะทราบมากขึ้นครับจากกระบวนการ NRM นะฮะเพราะเดี๋ยวต้องนำพาเด็กเข้าสู่กระบวนการก่อนที่จะทราบได้นะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรารับทราบจากทางมูลนิธิเนี่ยนะครับว่ามีการนำเด็กชุดนี้เข้ามานะครับเพราะทางมูลนิธิก็เพิ่งได้รับแจ้งเหมือนกัน
ครับตอนนี้เข้าข่ายความผิดอะไรยังไงบ้างครับ
หนึ่งแล้วนะครับก็คือเรื่องของการค้ามนุษย์แน่นอนละนะครับมีการนำเด็กมาแสวงหาประโยชน์ทางเพศนะครับก็เป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ละนะครับแล้วก็สองเรื่องของการตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตนะครับในส่วน ของร้านนี้นะฮะ ในส่วนของโรงแรมนะครับเบื้องต้นเลยก็โดนข้อหา ประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่รับใบอนุญาตแน่นอนนะครับแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งเนี่ยจะโดนเรื่องสนับสนุนเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือไม่นะฮะหรือจะร่วมกันหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นอยู่กับการสืบสวนสอบสวนนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป
ปรากฏว่ามีพนักงานคนอื่นที่อยู่ที่นี่ด้วยอาจจะเป็นผู้ดูแลอันนี้อาจจะโดนข้อหาสมคบกันด้วยไหมครับ
นั่นนะฮะก็เขารู้เห็นกันทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวต้องค่อยๆสอบปากคำนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเรารู้ว่ามีการดูแลแทนกันนะครับแล้วก็มีการรับเงินแทนกันในบางครั้งที่เจ้าของไปดูอีกครั้งเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้ก็ต้องโดนร่วมกันแน่ๆ